เด็กเอ๋ย เด็กน้อย โอ๊ยทำไมครูต้องให้คัดลายมือตอนปิดเทอมด้วยอ่ะ
<laughs> ก็เอาไว้ฝึกสมาธิยังไงล่ะ ถ้าเราเขียนภาษาไทยถูก เราก็จะเข้าใจในรูปแบบตัวอักษรนะ
โอ๊ยทำไมมันยากจัง
โถคัดไทยง่ายจะตายไป เสร็จแล้วเนี่ย
ไหน แก่นแก้วยังเขียนไม่ได้เลย เฮ้ย เดี๋ยวนี้ไม่เห็นต้องเขียนเลย พิมพ์เอาง่ายกว่า ไม่เมื่อยด้วย
เราควรภูมิใจในอักษรไทยนะเมฆเพราะมีไม่กี่ประเทศที่มีอักษรเป็นของตัวเองน่ะ
ปู่ครับปู่ นี่หินอะไรเหรอครับ มีรอยเต็มเลย
อ๋อเขาเรียกว่าศิลาจารึกไงล่ะ
แล้วมันเขียนว่าอะไรล่ะคะ
เขียนเรื่องราวสมัยสุโขทัยอย่างหลักศิลาเนี่ยเป็นที่มาของตัวอักษรไทยที่พ่อขุนรามคิดค้นขึ้น
โอ้ถ้าไม่มีพ่อขุนรามแล้วก็คงไม่มีตัวอักษรชัยนะคะ
ใช่แล้วจ้ะตัวอักษรไทยเป็นมรดกของคนไทยเข้าใจไหมเมฆ
ครับ เข้าใจแล้วว่าเราจะต้องจักรจี้จักรจี้
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอา
จักรจี้
อย่าทะเลาะกันสิหลาน
เฮ้ย เฮ้ยเจ้า
เอาอุ้ย
เมฆถ้ากลับมาไม่ได้เราจะทำยังไงอย่าไปเลย
ฮะ อ๋อ ลืมไป เธอมันยายขี้กลัวนี่นา
ฉันไม่กลัวซะหน่อยจะไปก็ไปสิ
เย้ ถึงแล้ว ฮะ นี่มันศิลาจารึกนี่
เมืองสุโขทัยรัชกาลพ่อขุนรามคำแหงมหาราช
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย
อุ๊ยขอโทษนะคะเจ็บมากไหม
โอ้เจ้าเป็นใครกันน่ะ
ว้าว นี่มันหลักศิลาจารึกใช่ไหมครับ
ถูกแล้วพ่อขุนรามคำแหงมอบหมายให้ข้าเป็นคนแก่ตัวอักษร
แล้วมันเขียนว่าอะไรเหรอคะ
มาข้าจะอ่านให้ฟังนะ เมื่อก่อนลายสือไทยนี้บ่มี 1205 ศกปีมาแม่พ่อขุนรามคำแหงหาใคร่ใจในใจแลใส่ลายสือไทยลายสือไทยนี้จึงมีเพื่อขุนผู้นั้นใส่ไว้ เอ๊ะ นั่นคือสิ่งใด ใบลานหน้าตาชอบกลนั่นและยังตัวอักษรอีก
อุ๊ยไม่มีอะไรนี่คะ
นั่นแสงประหลาดจากเจ้าแมวคือสิ่งใด พวกเจ้าเป็นใคร
แก่นแก้วไปเร็ว ไปก่อนนะครับขอบคุณที่อ่านให้ฟังนะครับบ๊ายบาย
โอ้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
พวกเจ้าจะไปไหนพวกเจ้าอยู่ไหน
ไม่มีใครเห็นเราแล้วมั้ง
เร็วๆสิเดี๋ยวกลับไปไม่ทันนะ
เอาอย่าทะเลาะกันสิ
ไหนใครทะเลาะกันไม่มีนะครับใช่ไหมตะวัน
ใช่ค่ะ
อ๋อดีแล้วล่ะ
คุณปู่คะเมื่อก่อนลายสือไทยนี้ปอมี 1,205 ศกปีมาแม่เพราะขุนรามคำแหงหาใครใจในใจและใส่ลายสือไทยนี้ลายสือไทยนี้จึงมีเพื่อขุนผู้นั้นใส่ไว้แปลว่าอะไรเหรอคะ
แปลว่าพ่อขุนรามคำแหงทรงประดิษฐ์ตัวหนังสือไทยแบบที่จารึกไว้ในศิลาจารึกหลักที่หนึ่งขึ้นเมื่อพ.ศ. 1826
2564 ลบ 1826 เท่ากับ 738 แปลว่าเรามีตัวอักษรไทยใช้มาต้อง 738 ปีแล้ว
ใช่แล้วล่ะหลาน <laughs>
ได้ประโยชน์หลายสถานเพราะการเรียน จงภาคเพียรไปเถิดจะเกิดผล ถ้าไม่มีตัวอักษรก็คงไม่มีตัวหนังสือไทยที่จะเขียนไดอารี่ในวันนี้ต้องขอบคุณพ่อขุนรามคำแหงมหาราชมากนะครับ
ปู่จะตั้งกระดิ่งเอาไว้ตรงนี้นะเวลาใครมีปัญหาก็มาลั่นกระดิ่งแล้วเดี๋ยวปู่จะมาดูแลเอง
ทุกคนไปกันเลย
อ้าวพวกเองมาช่วยข้าจับโจรหน่อยแล้วตามข้ามา
เมฆเมฆ นี่ไงล่ะกระดิ่งที่พ่อขุนรามคำแหงตั้งเอาไว้เวลาประชาชนจะมาร้องทุกข์
เย่เย่จะได้เข้าไปในวังแล้ว